ครับ
ช่วงหน้าดูโศกนาฏกรรมรถตู้คันนี้ครับรถตู้คันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมตกร่องกลางถนน
อืม
แล้วไปชนเอานะฮะไอ้ขอบทางถนนน่ะ
ค่ะ
อืมโอ้โฮนี่ไง
มีผู้เสียชีวิตถึงสิบเอ็ดศพครับ
เป็นโศกนาฏกรรมเลยอะ
ใช่ฮะ
เมื่อเร็วๆนี้ได้มีพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างบริษัท Catalyst Energy จำกัด และโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขม ในการติดตั้งระบบการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ภายในโรงพยาบาลวิชัยเวชเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนการผลิตและมุ่งเน้นด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีแก่สถานพยาบาล
เราได้ประหยัดพลังงาน ได้จ่ายค่าไฟที่ถูกลง มันจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้น เพราะเราก็จะเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยให้เราใช้พลังงานจากฟอสซิลน้อยลง ช่วยให้สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่มันดีขึ้นครับผม